กับข้าวกับข้าวเร็วๆหน่อยโอ้ย เดี๋ยวนะ เปิดสวิตช์ยัง
อ่าเปิด
เปิดสวิตช์กุญแจดิ
เปิดแล้ว
ไม่ได้เปิด
เปิดแล้ว เปิดแล้ว
เออนี่เปิดแล้วเนี่ยไฟมาแล้วเนี่ยเปิด
ปิดยังปิดยัง
ปิดดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาสตาร์ท พอพอพอ เสียงเบาเหลือเกินว่ะเดี๋ยว เออ ต้องต้องตั้งห่างกว่านี้บ่
นั่นแหละแค่นั้นแหละประกายไฟมันก็แค่นั้นแหละ
นี่นะ ไม่ทำไมมันออกน้อยจังวะ
ให้แต่มันมีประกายไฟอ่ะ
อีกทีดิ ผมไม่ได้มองเลยเมื่อกี้ ตัดเลย พอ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  ออกนิดเดียวเอง
แค่นั้นแหละ ที่มันออกมากขนาดไหน
ปิดสวิตช์ยังเนี่ย
ปิดแล้ว
ลองเปิดอีกทีดิ เปิดสวิตช์แจ ถ้าไม่เปิดไฟไม่เข้าปั๊มครับเปิดดิ เปิดอ่าเปิดแล้วเนี่ยเดี๋ยวมาแล้วไฟมาแล้ว สิบสองโวลต์อย่างนี้มาครับ ไม่รู้วิชามานแล้วงานเนี้ยโอ้ ไฟมาแล้วน่าจะติดเงี้ย อันนี้ยังไม่ได้เสียบหัวฉีดอันนี้เปิดไว้หรือปิด
ปิดแล้ว
ปิดแล้วบอ เออ ปิดไฟนี่ก็มาอยู่ เดี๋ยวนะ ฉีดมีไฟไหม ถือโทรศัพท์ก่อนนะ ถ่ายเนี่ย โอ้โหโยกแรงเนี่ยเดี๋ยวเสีย ไม่ไม่เปิดสวิตช์ไฟไม่มาหรอกเนี่ยต้องเปิดสวิตช์ไฟถึงจะมาหัวฉีดเอามาเนี่ยอย่าโยกแรงเนี่ยโอ้โหมัน อันนี้เสียหมดเลย เปิดสวิตช์ไหมเนี่ยเปิดเปิดไม่ต้องสตาร์ทนะเปิดเฉย เปิดยัง อืมมีไฟมาแล้วมาแล้วนะเปิด เดี๋ยวเดี๋ยว นี่มาแล้วครับ มาหัวฉีดมาคอย คอยมาแล้วครับจบ นี่มา เออใส่งี้ติดอยู่ เดี๋ยวใส่หัวฉีดน่าจะติดอยู่ใส่งี้น่าจะติดอยู่ละ โอ้ยตายกูตาย